โปรแกรมการแข่งขันวันอาทิตย์ครับ ทั้งหมดอีก 4 คู่ครับ ก็เริ่มจาก 17:30 น.ชลบุรีพบกับราชบุรีนะครับ แล้วก็ 18 นาฬิกาโปลิศเทโรเจอลำปาง FC 18:30 น.การท่าเรือเจอสุโขทัย และ 19 นาฬิกา BG เจอกับแบงค็อกยูไนเต็ดก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับถึงแม้ว่าอันดับตารางคะแนนของ BG เนี่ยอาจจะไม่ได้มองถึงจุดนั้นแต่ว่าด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นทีมใหญ่ยังไงก็ ต้องมองว่าเป็นเกมที่น่าสนใจและเป็นไฮไลท์นะครับ ที่อาจจะเกิดจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างก็ได้ เราไปดูคู่ 17:30 น.ก่อนคู่แรกของวันอาทิตย์นะครับชลบุรีเจอกับราชบุรี แต่ที่บ้านชลบุรีนะครับอันดับ3ของตารางฉลามชล37แต้มราชบุรีอันดับ6นะครับต่างกัน3อันดับแต่ดูแต้ม35คะแนนห่างกัน2แต้ม ตอนนี้อันดับ3เปิดกว้างครับอันดับ2แบงคอกเริ่มนิ่งแล้วอันดับ3เนี่ย เอาเป็นว่ายังสำคัญอยู่นะครับไปไปมามาเนี่ยมันจะหลุดมาถึงได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเอาจริงนะครับโควต้า AFC Champions League เนี่ยตอนนี้ แบ่งกลุ่มเนี่ยเป็นบุรีรัมย์ นะครับใช้สิทธิ์จากฤดูกาลก่อนฤดูกาลนี้คือเป็นแชมป์อีกทีหนึ่ง ก็เอาเป็นว่าถ้าเป็นแชมป์ทั้ง FA ด้วย ตีซะว่าเป็นดับเบิลแชมป์ก่อนหรือจะทริปเปิลแชมป์อะไรก็ว่าไปแต่ใน FA มีผลต่อการเด้งสิทธิ์กลับมาอยู่ในลีก ก็จะกลายเป็นอันดับ1อันดับ2ก็จะกลายเป็นแบงคอกนะครับได้สิทธิ์ เป็นรอบแบ่งกลุ่มกับบุรีรัมย์ด้วย2ทีมคราวนี้สิทธิ์อีก2ทีมที่จะเป็นโควต้าสุดท้ายที่เราจะได้นะครับคือ รอบแบ่งกลุ่ม2บวกกับ Play Off 2เนี่ย Play Off สิทธิ์แรกอยู่ที่ BG ไปแล้วนะครับในฤดูกาลก่อนเราจำมาได้ไหม และอีก2สิทธิ์เนี่ยเขาดึงคืนมาไงที่ฟ้องร้องกันอยู่ฉะนั้นสิทธิ์สุดท้ายเนี่ยนะครับ สิทธิ์สุดท้ายเนี่ย มันก็จะกลับมาอยู่ที่อันดับ3ในฤดูกาลนี้มันเลยมีความหมายในกรณีที่ เป็น ดับเบิลแชมป์ของบุรีรัมย์นะครับ มีความหมายอยู่มีความหมายอยู่ก็แย่งกันสนุกเหมือนกันนะ แย่งกันสนุกเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านั้นสิทธิ์ฤดูกาลก่อนมันคือ บุรีรัมย์แบ่งกลุ่ม BG แบ่งกลุ่ม แล้วก็มาเป็น Play Off เนี่ยคือแบงคอกกับเมืองทอง ครับชัดเจนนะครับว่าอันดับ3มีความหมายนะครับฉะนั้นคู่นี้ก็มันนะครับ อ้าวผลงานชลบุรีชนะ5ราชบุรีชนะชลบุรีชนะ9ราชบุรีชนะ5แล้วก็เสมอกัน6ครั้งนะครับดูดีกว่านะครับจากผลงานทั้งหมด ส่วนผลงานในบ้านของชลบุรีเนี่ยเจอกับราชบุรี9นัดชนะ8เสมอ1เอาสิ ผลงานชลบุรีดีกว่าชัดเจนนะครับถ้าเล่นในบ้าน โหนี่คือ ผูกปีชนะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดวัดผลงานของโค้ชเตี้ยหน่อยเจอกับราชบุรีที่เจอกันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ เจอกันถึง10เกม โค้ชเตี้ยนะครับ มีแพ้1มีแพ้2เดี๋ยวนะครับ แพ้1เดี๋ยวนะแพ้1แล้วก็ แพ้1ชนะ1แพ้1แพ้1ชนะ1โอเคแพ้2ชนะ1นะครับ แพ้2ชนะ2นี่ผมไล่เรียงตามปีนะที่จดไว้นะแพ้2ชนะ2แล้วก็สมัยที่โค้ชเตี้ยนะคุมแบงคอกใช่ไหมแล้วข้ามมาคุม แอร์ฟอร์สนะครับ ก็แพ้3ชนะ2แล้วก็พอมาคุมชลบุรีนะครับ แพ้4ชนะ2แพ้4ชนะ3โอ้สูสีนะ ไม่มีเสมอเลยเนี่ย แพ้4ชนะ3แพ้4ชนะ3เสมอ1มาแล้วครับ แล้วก็ แพ้4ชนะ1เสมอ4โอ้โห สูสีครับสรุปเท่ากัน แพ้4ชนะ4แล้วก็เสมออีก2เป็น10ครั้งครับที่เจอกันของโค้ชเตี้ยกับราชบุรี โอ้งั้นถ้านับแบบนี้เนี่ย สถิติค้ำนี่คือสถิติของทีมนะครับสถิติโค้ชกินไม่ลงครับในการเจอกับราชบุรีไม่ว่าเจอโค้ชคนไหนก็ตาม แต่ฟอร์มล่าสุดเนี่ย ไม่ชนะใครมา5เกมติดแล้วนะครับชลบุรีเก็บได้แต้มเดียว และเกมเยือนไทยลีกเนี่ยไม่ชนะใครมา7นัดแล้วครับและเป็นการแพ้เกมเยือนถึง5นัดติดโอ้โหนี่ขาลงสุดๆแล้วนะครับของชลบุรีนะตอนนี้แกว่งจนถึงขนาดทีมอื่นเนี่ยตามมาทันแล้วครับ แล้วตามหลังรองจากฝูงแบงคอกถึง12คะแนนตอนนี้มันสุดกู่ที่จะไปลุ้นแซงแบงคอกแล้วครับเอารักษาอันดับ3ดีกว่า สภาพทีมของชลบุรีครับสุขสันต์บุญตาเจ็บก็อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในโผนานแล้วนะครับศรีโชคพาโสเจ็บอันนี้ก็แค่พูดถึงไปว่ายังไม่หาย เรียโตเคลิช นัดนี้ก็ดูแล้วอาจจะยังไม่กลับมาอยู่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเจอจุดเปลี่ยนขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไง ต้องมีชื่อเป็นสำรองบ้าง หรือควรจะลงมาได้แล้วนะครับ ส่วนราชบุรีกสิเดชเจ็บราฟาเอลยันเซ่นเจ็บนะครับแซดเอนดูอาซี่เจ็บ ปฐมชัยพ้นโทษแบนกลับมา จักรพันธ์ล่ะก็ยังไม่มานะครับ โดยรวมสภาพทีมก็ติดเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บพอๆกันเลยนะครับ พอๆกันเลย เอาเป็นคู่นี้เอาสถิติเป็นที่ตั้งแล้วกัน ผมมองว่า เอาสถิติชลบุรีเป็นที่ตั้งครับเพราะสถิติโค้ชกินกันไม่ลง คู่นี้ผมว่า ชลบุรี เอาชนะได้แล้วกัน ชลบุรีชนะได้แต่ถ้าเกิดแพ้คาบ้าน ผมว่าที่สนามนี้ อาจจะมีการประกาศลาออกของทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับเพราะจากผลงานตัวเลขที่บอกมาเนี่ยโอ้โห คือแกว่งยาวมาแบบจะเกือบ10 นัดแล้วนะครับ คู่ 18 นาฬิกาครับ ที่สนามบุญญจินดา 6 โมงเย็นโปลิศเทโรอันดับ 9 29 คะแนนเจอกับลำปาง FC นะครับ 15 แต้ม นี่ก็เป็นทีมที่อยู่อันดับสุดท้ายลำปางนะครับเหมือนจะดีมาทีนึงก็แหมยัง หาความต่อเนื่องไม่ได้ เลกแรกเนี่ยลำปางแพ้โปลิศเทโร 1-3 การเจอกันทั้ง 3 นัดนะครับกินกันไม่ลงครับต่างฝ่ายต่างชนะคนละ1ครั้งและเสมออีก1โค้ชอ้นนะครับ แพ้เมืองทอง 0-1 เกมล่าสุดก็แพ้ในรอบ4เกมเป็นนัดแรกนี่แหละครับแต่ฟอร์มในบ้านยังไว้ใจได้นะ ยังรักษาสถิติไม่แพ้ในบ้าน12เกมติดนะครับ นับตั้งแต่ เปิดบ้านเสมอท่าเรือ 2-2 เมื่อเดือนกันยาปีที่แล้วยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วแต้มเนี่ยก็นำโซนตกชั้นอยู่8คะแนน มีนักเตะติดโทษแบนก็จะเป็นสิริโชคทัศนัยนะครับ ส่วนทางฝั่งของ ลำปางเนี่ย แพ้2เกมติด หลังจากที่ชนะมาก่อนหน้านี้นะครับเกมชนะเชียงรายชนะราชบุรี แล้วก็มีแต้มตามหลังโซนปลอดภัย8คะแนน ผลงานนอกบ้านไทยลีก ปีแรกนะครับตอนนี้พวกเขายังไม่ชนะใครเลยในฐานะทีมเยือน ในบ้านยังมีนะ3แต้มบ้าง อันนี้ก็ชัดเจนเลยครับว่าทีมหนึ่งเล่นยอดเยี่ยมในบ้านและทีมหนึ่งเล่นเกมเยือนในฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะใคร อาจจะไม่ต้องวิเคราะห์อะไรกันมากมายแล้วครับตรงนี้ เพราะว่าสิริโชคขาดไปของทางฝั่งเทโรแต่ยังมีตัวอื่นนะครับส่วนลำปางฟูลทีมอยู่แล้ว เอาแบบนี้แล้วกันครับผมว่าบอลยังบ้านใครบ้านมันครับ ผมเชื่อว่าโค้ชอ้น ทำได้ครับ คือการไม่แพ้ในบ้านแล้วก็ผมต้องเล็งถึงการชนะแหละครับถึงตรงนี้โมเมนตัมของทางลำปางโอเคแหละครับเป็นทีมที่เล่นมีระบบแต่ทางโค้ชอ้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นมานักต่อนักแล้วนะครับว่าพวกเขาก็เล่นด้วยวิธีการที่ ไม่ใช่วิธีการของตัวเองอย่างเดียวแต่เป็นวิธีการที่รับมือกับคู่แข่งในแต่ละเกมได้อย่างยอดเยี่ยมครับคู่แข่งมีจุดอ่อนตรงไหนนั่นแหละครับคือวิธีการที่เขาจะเข้าทำ เขาไปเน้นตรงนั้นนะครับฟุตบอลก็ยังเน้นต่อบอลเคี่ยวๆรอจังหวะเหมือนเดิม ผมมองว่าโปลิศเทโรนะครับ มีโอกาสเก็บ3คะแนนในบ้านครับ อันนี้ อาจจะไม่ค่อยมั่นใจเลยหยุดไว้ก่อนหยุดกระดิ่งหน่อย สั่นแรงมากนะครับ เดี๋ยวคนบอกว่าแหมไอ้นี่มัน มั่นใจเหลือเกินนะครับบางสัปดาห์ก็ผิดมันทุกคู่ก็มีมาแล้ว สัปดาห์ก่อนใช้ได้นะสัปดาห์ก่อนนี่โอ้โห ผิดไปคู่เลยมั้งที่เหลือถูกหมดนะครับ แอคหน่อยแต่สัปดาห์ไหนผิดหมดเลยไม่พูดนะ ไปดู 18:30 น.ครับการท่าเรือเจอกับสุโขทัย การท่าเรือเจอสุโขทัยนะครับท่าเรืออันดับ4ก็กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเหมือนกัน36คะแนนส่วนสุโขทัย อาจจะมีแกว่งอยู่ครับก็ยังดูสุ่มเสี่ยงแต่ผมว่าประสบการณ์ในการหนีตกชั้นเขามีตอนนี้26คะแนนครับ คู่นี้ก็น่าดูครับเลกแรกเนี่ยสุโขทัยแพ้ท่าเรือ1-3แล้วเจอ1เกมในบอล FA คัพรอบ16ทีมซึ่งสุโขทัยไปเยือนท่าเรือตอนนั้นก็แพ้ไป0-3สุโขทัยก็ไม่ได้จัดตัวหลักอะไรมากมายแต่ท่าเรือเนี่ยลงชุดใหญ่เต็มพิกัดไปเลยตอนนั้น สถิติที่ออกมาท่าเรือเหนือกว่าเยอะครับชนะ8เสมอ3และสุโขทัยชนะไป2เกม แต่ผลงานในบ้านท่าเรือนะครับเล่นในแพสเตเดียมเจอสุโขทัยเนี่ย4นัดท่าเรือชนะ2เสมอ2ครับ สุโขทัยยังบุกไปชนะการท่าเรือไม่ได้นะครับ ไปดูผู้เล่นเจ็บของทางท่าเรือดีกว่าตัวเจ็บมีเคบินดิโรมรำรอเช็คความฟิตประกรณ์เปรมพักและก็บดินทร์ผาลานี่คือตัวหลักทั้งนั้นเลยนะครับเสียคนแรกเลย แต่ทีมก็ยังไม่ได้แกว่งเพราะมีตัวอื่นทดแทนอยู่ กลายเป็นโอกาสของทางปฐมพลเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็มีเบนจามินเจมส์เดวิดหลุดขึ้นมาอีกนะครับจากการที่มันได้มี choice ในการเล่น ตัวปีกด้านข้างมากนัก ส่วนหนึ่งคนคือเอเลสดอเลาะนะครับมาติดโทษแบนพอดีในเกมนี้ หลังจากมีชื่อติดทีมชาติไทย ส่วนฝั่งสุโขทัยนะครับ คือช็อกจริงๆในเกมที่แพ้ให้กับนครราชสีมาก็ทำดีมาตลอดแล้วครับแต่ว่า มันอาจจะมี ปัญหาภายในทีมเรื่องการจัดการทีมนั่นแหละ ผมเชื่อว่าเขาก็คงดูกันมาสักระยะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกันก็ดูว่ามันไปกันต่อได้ไหม แต่ถามว่าอำนาจเต็มในการทำงานเนี่ยผมว่ายังอยู่ที่โค้ชอยู่แล้วนะครับเขาก็ให้สิทธิ์ในการจัดการเต็มที่สำหรับเดนิสอามาโต คราวนี้ พอมันแพ้ครับ มันก็ทำให้โอกาสที่ ทีมมันจะดูแล้วเฮ้ยไม่ต้องลุ้นหนีตกชั้นเหนื่อยเนี่ยมันถูกกลับมาขบคิดอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ย แพ้แบบนี้โคราชกลายเป็นลอยขึ้นไปแล้วตัวเองล่ะจะทำยังไง มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับในเกมนัดก่อนที่แพ้ขาบ้าน 2-3 แบบโดนนำก่อนถึง 3-0 ก็เห็นบอกว่าจบเกมเนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะครับคือคุยทันทีเลยแหละ เดนิสอามาโต้ก็คุยกับผู้บริหารนะครับ ทั้งคุณอนงวรรณเทพสุทินนะครับประธานสโมสรแล้วก็คุณเขตพงศ์ซึ่งเป็นผู้จัดการทีม คนให้สัมภาษณ์ก็เป็นลักษณะคำรื่นผู้ช่วยโค้ชนะครับ ซึ่งลักษณะคำรื่นเนี่ยก็เพิ่งจะ retire ตัวเองไปในช่วง ฟุตบอลถ้วย เจอเดี๋ยวนะเจอ เชียงใหม่บางทีเขาจะเป็นผู้เล่นอยู่อ่ะเพิ่งจะ retire ไป ถ้าถามว่าสถานการณ์ณตอนนี้เป็นยังไงกับบอลเปลี่ยนโค้ชของทางอามาโต้เล่าให้ฟังกันแบบนี้นะครับ คือเดนิสอามาโต้เนี่ย คือหลังจบเกมเนี่ยเหมือนมีการพูดคุยกันเนี่ย แล้วคงมีการคุยกันต่อเพื่อความชัดเจน คือเดนิสอามาโต้เขาก็คงมองว่า คือมันถึงเวลาที่จะต้องหาจุดเปลี่ยนแล้ว คือถ้า สโมสรให้โอกาสเขาทำเนี่ยผมว่าเขาก็ทำแต่ถ้าเกิดว่าสโมสรจะต้องเปลี่ยนแปลงว่าจะเอาโค้ชใหม่เข้ามาหรือว่านะครับจะให้โอกาสคนในทำแล้ว เอาระบบของทีม ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ มันก็เป็นไปได้หมด ถ้าที่ผมทราบมาเนี่ยนะครับ ในรายของเดนิสอามาโต้เนี่ย คือตอนแรกเนี่ยเหมือนจะทำกันต่อแต่ไปมาเนี่ยคุยกันปั๊บเนี่ยเหมือนอามาโต้เขาก็เปิดนะว่าถ้าจะเปลี่ยนหรือจะปลดเขาแยกทางกันดีกว่าใช้คำว่านี้ว่าแยกทางกันด้วยดีทั้งสองฝ่ายคุยกันนะครับคุยเปิดก็ทำได้ก็เลยกลายว่าสุโขทัยเลยเลือก choice นั้นนะครับเพราะว่าอาจจะมีหลายเกมที่ดูแล้วเนี่ยสุโขทัยควรจะมีแต้ม มากกว่านี้แต่ฟุตบอล ก็มีเสมอหลายเกมนะครับถ้าเราดูกันดีจริงๆได้ฟอร์มสุโขทัยตอนขาขึ้นมาเนี่ย หลายเกมไม่ควรถึงจุดนี้ครับ แต่แน่นอนแหละด้วยประสบการณ์นะครับของทีม แล้วก็ คุณภาพผู้เล่นด้วย มันก็อาจทำให้แกว่งในบางช่วงเวลานะครับ แต่ด้วยเกมในบ้านเนี่ยเหมือนสุโขทัยก็หวังว่าเฮ้ยมันควรจะต้อง จับต้นชนปลาย ให้มันต่อเนื่องได้แล้ว คราวนี้สิ่งที่มันต้องมาคุยกันก็คือว่าพอมันเกิด การแยกทางกันเนี่ย เปิดทางให้สุโขทัยได้ หาจุดเปลี่ยนซึ่งหาโค้ชใหม่เนี่ย ก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีการติดต่อใครไว้ก่อนเลย จุดเปลี่ยนผมว่าเกิดจากเกมนี้เลยครับคือมันอาจจะมี สะสมมาบ้างในมุมผมนะฟุตบอลนะมันก็มีกันแหละ แต่จุดเปลี่ยนคือเกิดจากเกมนี้เพราะในมุมมองคือมองว่าเสียหาย เมื่อคุยกันแล้วเปิดทางกันแบบนี้ก็ต้องเคลียร์กันครับว่าจะยกเลิกสัญญากันยังไงสัญญาของอามาโต้เนี่ยเหลือ4เดือน เหลือ4เดือนนะครับอันนี้ลองฟังตามกันดู ทางฝั่งของสุโขทัยเนี่ย ก็พร้อมจ่ายทั้งหมดนะครับชดเชย4เดือนที่เหลือ ก็คือจ่ายเนี่ยทุกสิ้นเดือนก็จ่ายเลยนับเลยเดือนที่1สิ้นเดือนจ่ายเดือนที่2สิ้นเดือนจ่ายเดือนที่3สิ้นเดือนจ่ายก็จ่ายแบบนี้แหละ อีก4เดือน ไปมาเดนิสอามาโต้ก็เหมือนเคลียร์แล้วก็บอกว่าเอางี้แล้วกันถ้าจะแยกกันแล้วก็แฟร์ๆนะครับเพื่อให้ทีมได้เดินต่อให้ด้วย เขาก็จะ ลด ค่าเคลียร์สัญญาให้ด้วยเท่าที่ผมทราบมานะ แล้วก็ บ้านที่สโมสรเช่าไปให้กับเดนิสอามาโต้เนี่ยก็ยังคงเช่าให้ต่อนะครับเช่าให้ต่อผมไม่รู้ว่าอยู่ต่อถึงเมื่อไหร่นะแต่ที่แน่ๆเนี่ยอย่างน้อยสิ้นเดือนนี้อามาโต้ยังอยู่แน่แล้วอาจจะเห็นเขาไปเชียร์ทีมด้วยซ้ำไปนะครับในมุมมองผมนะ เพราะว่าถ้าที่เคลียร์กันเนี่ยเหมือนกันก็เปิดๆทั้งสองอย่างโอเคแหละ โค้ชก็คงอยากทำงานต่อแหละครับแต่ในเมื่อถ้าสโมสรคุยแล้วอาจจะต้องการหาจุดเปลี่ยนมันก็ต้องคุยแบบเปิดๆด้วยกันทั้งสองฝ่าย อันนี้ก็คือข้อเท็จจริงนะครับที่นำมาฝากกัน แล้วก็ เหมือนเมื่อวานเนี่ย เพิ่งจะ ได้ไปลานักเตะนะครับเหมือนดามาโต้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะให้เขาไม่ทำต่อไม่เป็นไรเขาขอโอกาสไปลานักเตะแล้วกัน ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยืนยันชัดเจนนะครับ confirm อีกทีหนึ่งว่าอามาโต้นั้นไม่ได้ทำงานกับทางสุโขทัยต่อแล้ว ซึ่งคนทำก็จะเป็นลักษณะคำรื่นนี่แหละครับที่รู้ระบบทีมอยู่แล้วและเป็นผู้ช่วยโค้ชอยู่แล้วด้วยนะครับ คงไม่ได้หาคนใหม่อะไรมา แล้วก็ยืนยันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยจะเป็นโค้ชเบ้หรือเปล่าวะแต่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เลยสโมสรไม่ได้มีหลักการคิดจะเปลี่ยนโค้ชกลางคันในช่วงเวลาแบบนี้เลยครับแต่คงมองแล้วว่า อามาโต้ก็อาจจะหาจุดเปลี่ยนให้ทีมไม่ได้แล้วครับ ซึ่งมันไม่มีเวลาแล้ว ถ้าจะเหมาะสมสุดคือช่วงนี้เพราะถ้าที่ผมทราบมาเนี่ยเหมือนอามาโต้ก็บอกเลยว่าถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยเขายินดีแล้วเขาคิดว่าช่วงนี้ ถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยมันต้องเปลี่ยนช่วงนี้เนื่องจากว่าอะไรไหมครับ โปรแกรม FIFA Day มันมามันมีเวลาในการปรับทีมนิดหน่อยครับ นิดหน่อย ก็เลยเป็นที่มาว่านั่นแหละครับถึงเกิดการแยกทางกันนะครับ ของทั้งสโมสรและก็ตัวของเดนิสอามาโต้ นี่ก็คือสิ่งที่นำมาเล่าให้ฟังนะครับในความเคลื่อนไหวของ สุโขทัย คราวนี้ทีมมาเดินต่อยังไงเนี่ย ก็เดี๋ยวต้องมาดูครับก่อนที่จะพักให้กับโปรแกรมทีมชาตินัดนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ผลก็อยากได้ครับแต่ถ้าเกิดว่ามองถึงการแพ้แล้วเนี่ยกลับมาในช่วงหลังนะได้พักปรับแท็กติกกันมันก็อาจจะดีขึ้นก็มีความเป็นไปได้ ด้วยสภาพทีมนะครับทางฝั่งของสุโขทัยก็ full team ด้วยอาจจะเห็นการจัดตัวอะไรใหม่ๆด้วยนะครับเพราะว่าแนวทางของลักษณะถ้าได้มาทำเองก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับที่ เดนิสอามาโต้ทำก็ได้แนวคิดอะไรมันก็แตกต่างกันเอาเป็นว่าทีมเขามองอย่างนี้ครับว่ามันถึงเวลาต้องเปลี่ยน turning point ของเขาคือไม่ได้เป็นการหาโค้ชใหม่ครับแต่เขาลองให้โอกาสดู แล้วก็ทำกัน ผมว่าคู่นี้บอลเปลี่ยนโค้ชก็อันตรายเหมือนกันนะ แต่ท่าเรือนี่อยู่ในช่วงขาขึ้นจริงๆครับ เลยไม่รู้จะวิเคราะห์ไปมุมไหนเพื่อให้สุโขทัยเนี่ย จะมองถึงการบุกไปชนะแบบช็อกได้ แต่ผมเอาอย่างนี้แล้วกัน ผมว่าในแพสเตเดียมเนี่ยความดุดันมีมากพอแต่การขาด ทั้งเควินปกรณ์บดินทร์ในกรณีถ้าไม่กลับมาในนัดนี้นะ ผมมองว่าคู่นี้สุโขทัยมีโอกาส นะครับที่จะแบ่งแต้ม เสมอได้ครับคู่นี้ ผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะเสมอถึงแม้ว่าอาวุธหลักของทางท่าเรือจะน่ากลัวจริงๆนะครับลองดูครับ ไปต่อกันที่คู่สุดท้ายครับ คู่นี้ 19 นาฬิกา บีจี ปทุมพบกับแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ สถิติโดยรวมแบงคอกเหนือกว่าครับชนะ 10 บีจี ชนะ 6 และก็เสมอกัน 4 ถ้าดูในบ้านของ BG นะครับที่เจอกับทางแบงคอกเนี่ย เจอ 10 นัด BG ชนะ 6 เสมอ 2 และแบงคอกชนะ 2 นั่นหมายความว่า สถิติ ของทาง BG เนี่ยนะครับ 6 นัดที่พวกเขาชนะแบงคอกได้คือการ ชนะในบ้านอย่างเดียว แต่ก่อนหน้านี้เขาเคยไป ทลายกำแพงมาแล้วในปีที่เป็นแชมป์บุกไปชนะแบงคอกได้ แต่เป็นว่าในบ้านนี่คือชัดเจนนะครับคือถ้าเล่นเฉพาะในบ้านนี่โอ้โห6 เกมที่ชนะนี่ ชนะหมดเลยนะครับตรงนี้ อ่ะเอาสถิติของโค้ชแบนในการเจอกับ บีจี ปทุมดีกว่า เพราะว่า BG เนี่ยคือถ้าจะวัดเรื่องสถิติโค้ชเนี่ยคือ พอเปลี่ยนโค้ชบ่อยเนี่ยมันจับจังหวะลำบากเอาโค้ชแบนเป็นที่ตั้งแล้ววัดเลยครับว่าเจอกับทาง BG เป็นยังไงบ้าง โค้ชแบนเจอ BG สมัยตอนเป็นเทโรเจอบางกอกกลาสนะครับตอนนั้นเนี่ยโค้ชแบนแพ้นะครับแพ้1ครั้ง แล้วก็เลข2นะครับ เสมอ 2-2 ก็เป็นแพ้1เสมอ1แล้วก็จากนั้นโค้ชแบนไปคุมเมืองทองนะครับ ในปี 2016 เจอ BG ชนะนะครับ ชนะ 2-0 ก็เป็นชนะ 2 แล้วก็เสมอ 1 จากนั้นนะครับ โค้ชแบนชนะอีกชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็ ฤดูกาล 2017 โค้ชแบนชนะอีกนะครับโหชนะ 4 เสมอ 1 สมัยคุมเมืองทองนี่โหผูกปีกินทางฝั่งของ BG เลย แล้วก็อีกนัดหนึ่งลีกครับชนะ 5-2 ตอนนั้นนะครับ ก็ชนะ 5 เสมอ 1 โอ้โห อีกนัดหนึ่งนะครับ ชนะ 6 เสมอ 1 โอ้โห ชนะ 6 เสมอ 2นัดที่ 9 ที่เจอกัน นัดที่ 9 ที่เจอกันตอนนี้เป็นยุคของทาง ที่โค้ชแบนมาคุมแบงคอกแล้ว ชนะ 6 เดี๋ยวนะ นับชนะ 6 เสมอ 2 ใช่ป่ะเมื่อกี้นับถูกป่ะชนะ 6 เสมอ 2 งงแล้วนะเป็น 8 แล้วก็ ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 1 เพิ่งมาแพ้ครับในปี 2021 ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 พอดี 10 ครั้งพอดี 10 นัดของโค้ชแบนครับในการคุมทีมอะไรก็ตามเจอกับ BG ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 โอ้โห อันนี้ถือว่า ค่อนข้างจะ มีสถิติยอดเยี่ยมในการเจอกับทาง BG เลยนะครับเนี่ย ส่วนทางฝั่งแมตต์สมิธเนี่ยนะครับ ก็ยังคงโดนแฟนคลับโอ้โหเหมือนกันหลังเกมบุกเสมอขอนแก่น ยังไม่ชนะใคร4เกมหลังสุดครับแต้มตามหลังจากฝูงบุรีรัมย์ถึง32คะแนน และก็นำหน้าโซนตกชั้น8แต้มสภาพทีมฉัตรมงคลทองคีรีเจ็บนะครับอิกซานฟาดี้ยังเจ็บพิธิวัฒน์เนี่ยน่าจะพร้อมในการออกสตาร์ตตัวจริงแล้วนะครับนัดนี้เพราะนัดก่อนเนี่ยเหมือนจะมี โอกาสจะเป็นตัวสำรองแต่ยังไม่มีชื่อเพราะว่านัดนี้ลุ้นในการออกสตาร์ตตัวจริงเลย มีความเป็นไปได้แล้วก็ได้อิรฟานฟานดี้กลับมาด้วยนะครับอย่างที่แมตต์สมิธให้สัมภาษณ์ไป full team เต็มพิกัดครับ BG ปทุม น่าจะเต็มเท่าที่เต็มได้แล้วนะตอนนี้ของ BG คราวนี้ผมถึงบอกว่ามันหมดแล้วครับเวลาที่จะมาบอกเรื่องของการเจ็บแรงสิ้นเอาเรื่องแท็กติกจากแมตต์สมิธเลยครับที่ผมถามมาหามาตลอดนะครับ เอาวิธีการกลับมาซึ่งเกมมาขอนแก่นมันก็ดูดีขึ้นนะครับ แต่ผมว่ามันเป็นจังหวะเหมือนนักเตะช่วยกันเล่น ในฟุตบอลแดนบนซะมากกว่า เหมือนเสียบอลแล้วพยายามเข้าไปเล่นเข้าไปไล่ช่วยกันนะครับ บรรยากาศมันดีขึ้นแล้วกันเอางี้ส่วนทางฝั่งของแบงคอกเนี่ยตัวเจ็บ มีพีรพัฒน์โนชยาแต่ว่าผมว่าถ้ามีชื่อทีมชาติเนี่ยยังไงนั้นนี้น่าจะมานะ น่าจะมาไม่งั้นมันจะแปลกๆกับมาโน่หน่อยมาโน่เรียกแต่ว่า BU ไม่ใช้อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าอาจจะบอกว่า เอาไปประคองหน่อยแล้วสโมสรไม่ต้องส่งลงมันก็ไม่ได้นะมันอาจจะขอกันขนาดนั้นก็คงไม่ได้ ส่วนหนึ่งคนติดโทษแบนคือมามูดครับ พอมาวิเคราะห์แบบนี้นี่ ไปมานี่โอกาสของ BG เนี่ย มองถึงการชนะในบ้านได้นะครับ แต่ผมให้ไปแล้วตอนไปเซาท์สแตน ผมมองว่านัดนี้ ไม่น่ามีเสมอครับ ถ้ามองผู้ชนะ ผมมองไปที่ BU ครับ คือด้วยสถิติโค้ชแบนด้วยครับ มอง2กรณี แต่ถ้าจะมองเป็นจุดเปลี่ยนของทาง BG จะกลับมาได้เนี่ย มันก็ต้องนัดนี้แล้วนะ มันไม่ต้องนัดอื่นแล้วส่วนนัดนี้ภาพไฮไลท์เนี่ยเป็นเกมที่เทกุซังคุมนะครับในช่วงเล็กแรก แพ้ไป 0-2 เป็นช่วงที่ BG ก็แกว่งๆเรื่องของตัวเจ็บด้วยนะครับ แล้วก็ประตูเนี่ยถ้าวรชิตทำได้เนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนแต่พอไม่ได้ปุ๊บเนี่ย ก็เหนื่อยเลยครับ ก็แพ้ไปนะครับสำหรับทาง BG ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโค้ชจากเกมนี้แหละครับเทกุซังก็ แยกทางกับทาง BG ปทุมนะครับ สังเกตดูเถอะครับ แบงคอกเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยน ทำให้ BG มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชก่อนหน้านี้มันมีเกมหนึ่ง สมัยวิทมาคุมภาคแรกครับ สมัยเป็นบางกอกกลาสเกมนั้นรู้สึกว่าน่าจะ แพ้ 4-5 นะครับหรือ 4-3 ไม่รู้ สำหรับทาง BG แพ้แบงคอกครับ แล้วหลังจากนั้นวิทมาก็ แยกทางกับทาง บางกอกกลาสเหมือนกัน นั่นนี่นัดหนึ่งของเทกุนะครับ จะเป็นจุดเปลี่ยน turning point ทั้งดีและไม่ดีของ BG ครับอยู่ที่ผลการแข่งขันเลย ผมเชื่อว่า ถึงแม้ว่าจะให้สัมภาษณ์ว่าจะทำกันยาวๆเลยนะครับแต่ผมดูแล้วถ้าทิศทางฟุตบอลมันเกมนี้แพ้มันก็อะไรให้เกิดขึ้นได้แต่ว่า แน่นอนเราก็ต้องเชื่อ คือแมตต์สมิธอยู่กับทีมเขาก็คงได้มีการคุยนโยบายแล้วว่าเขาก็ทำกันยาวๆ เพื่อสร้างทีม แต่ณวันนี้ผมว่าการสร้างทีมสำหรับ BG อ่ะมันใช้คำนี้ไม่ได้ครับเพราะว่า BG มีเงินทำเยาวชนอันนั้นก็สร้างอยู่แล้วแต่ BG มีเงินพอที่จะทำทีมเพื่อประสบความสำเร็จครับ และผู้เล่นเนี่ย จะมาใช้ว่าสร้างสำหรับบางคนมันก็ไม่ได้แล้วครับเพราะบางคนเนี่ยอยู่ในวัยที่มันเกินจะสร้างแล้วครับอยู่ในวัยที่เกินพัฒนาแล้วทำยังไงคือรักษา performance เช่นธีรศิลป์เนี่ยรักษา performance ให้มันดี ซึ่งตอนนี้ผมว่าเขาทำตามมาตรฐานสารัชก็ทำตามมาตรฐานคนอื่นๆก็พยายามบางคนอาจจะเป็นคนพัฒนาครับแต่โดยรวมขององค์ประกอบทีมใหญ่เนี่ย ยังไงซะ คุณก็ต้องใช้นักเตะที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะซื้อมาทำไมถูกไหม ก็เอาเป็นว่าแล้วแต่นโยบายนะครับนะตรงนี้แต่คำว่าสร้างทีมผมคิดว่าคงจะเป็นการสร้างเพื่อฤดูกาลหน้าแล้วกันนะครับ ในมุมของแมตต์สมิธที่สื่อสารมา ซึ่งแกนเนี่ยมันคงไม่หนีจากพวกนี้หรอก อย่างมากก็เปลี่ยนตำแหน่ง2ตำแหน่งใน11ตัวจริงแต่ต่างชาติเนี่ยผมว่าไปหมดครับรอดยากนะครับแต่บางคนที่มาแล้วฟอร์มยังไม่ค่อยดีโดยเฉพาะเบนอาซูเบลเนี่ยก็ลำบากเหมือนกัน ก็ต่างชาติของ BG จริงๆก็มีนะครับมีตัวไปแล้วด้วยนะครับ เพิ่งได้มาแต่ว่าเดี๋ยวไว้ที่อื่นเขาออกก่อนผมค่อยบอกก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่ถึง timing นะ พอเขาก็เสริมมาแล้วหลายๆทีมมีจบดีลไปแล้วด้วยแหละครับแต่ผมว่าเราโฟกัสฟุตบอลตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่ามันเหลืออีกหลายเกม เอาเป็นว่าคู่นี้ครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งผมมองสถิติโค้ชแบนเป็นหลักนะ ถึงขนาดแพ้เกมเดียว10 นัดเนี่ยไม่ว่าจะคุมทีมไหนก็ตามเนี่ย ผมว่านัดนี้แย่สุดสำหรับแบงคอกคือเสมอครับ คือ BG จะเป็นเกมที่เล่นดีผมเชื่อมันจะต้องดีขึ้นเพราะเป็นเกมศักดิ์ศรีครับ แต่สุดท้ายเนี่ย ผมว่ายังชนะไม่ได้คู่นี้มีเสมอแต่ถ้าเกิดเลือกชนะผมมองไปที่แบงคอกนะครับแล้วคิดว่าแบงคอกจะปิดจ็อบได้ด้วยครับ นี่คือทั้งหมดนะครับที่เราพูดคุยกันอ้าว